สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกับช่องอีสานต่างแดนอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาพาทุกคนมาดูการชั่งน้ำหนักลูกแกะนะคะ เราต้องชั่งน้ำหนักลูกแกะ เพราะว่าปีนี้เรามีความจำเป็นที่จะต้องขายลูกแกะออกไปนะคะ เพราะว่าปีนี้แล้งมากเราไม่มีหญ้าให้เขากินนะคะ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะโตได้จากการกินแค่พวกอาหารที่เราให้เขานะคะ พวกไอ้ถั่วแล้วก็ไอ้ข้าวบาเล่อะไรพวกนี้นะคะ เขาต้องการหญ้าด้วยนะคะ ควบคู่กันไปโตแล้วตอนนี้เราก็ต้องคืออันนี้เป็นลูกแกะที่ตัวเล็กสุดนะคะ เรากำลังชั่งน้ำหนักเขาว่าอันนี้คือมีมีคนซื้อแล้วนะคะ เราจะชั่งน้ำหนักเขารอรอรถมารับวันนี้ค่ะอันนั้นคือสเกลนะคะสเกลก็ Pop,
Rubbish looking thing.
can I record you? <laughs>
Oh, this will be over.
อันนี้คือสเกลที่เราชั่งนะคะ What you pick them out? Huh?
What?
That one you pick them out is what what that mean?
To go to
Bigger ones.
Ah, so we only sell the small one, right?
So twenty-six.
No, putting them in groups.
Ah, okay. อ่า ก็คือตอนนี้ กำลังที่จะ
Don't want to sell the bigger ones too cheap. The agent does.
So we gonna sell at only small one for seventy, right?
Selling everything with just different prices.
อ่า โอเค good. ก็คือตอนนี้ชั่งน้ำหนักแยกแยกขายเป็นแบบตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่นะคะ ชั่งน้ำหนักก่อน ถ้าตัวเล็กก็คือจะปล่อยไปด้านนู้น ก็ขายอีกราคาหนึ่ง ตัวใหญ่ก็จะยกมาแยกออกมาไว้ทางนี้นะคะ แล้วตัวเมียก็จะอีกราคาหนึ่งตัวตัวผู้ก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะนี่คือลูกแกะที่เรารอการชั่งน้ำหนักค่ะแล้งจริงๆค่ะปีนี้ไม่มีไม่มีฝนเลย แล้วก็ฟางกลายเป็นสีสีนี้หมดเลยค่ะ ไม่เขียวเลยค่ะ ไม่มีหญ้า แม้แต่หญ้าที่เราปลูกไว้ก็ก็ก็ยืนต้นตายนะคะแบบแห้งอ่ะ
They come in before the other one's gone out, it doesn't go back to zero. Oh, now it is. twenty-three point five, you got to...
No, that's not busy.
Eh?
Let it go.
นะคะก็จะมี Sorry, Chippy.
Shit, twenty-four.
ที่สีเหลืองๆอยู่ข้างหน้าพ่อคือเครื่องนะคะ เครื่องชั่งเข้าไปตรงนี้แล้วมันจะมีสายไฮดรอลิก
Here's a big one.
ใช่ไหมคะ แล้วก็น้ำหนัก มันก็จะขึ้นตรงตรงเครื่องสีเหลือง
Thirty-one.
thirty-one big one นี่สามสิบ เอ็ด
Yeah, I'll be selling him for seventy bucks. You're worth more than that, darling.
Oh, it mean they they put on weight well then.
Yeah, some of them, yeah.
Oh, okay, well done.
This one, not so much.
<laughs> This one have to go in small group, I think.
He's the smallest to date. Fourteen and a half.
They're on their way here now.
He coming, the guy?
Bairnsdale.
What, the truck or person?
Aaron is leaving for Bairnsdale now. The agent.
He's bringing the buyer with him. That's twenty-four
น้องแกะที่มีหน้าสีดำออกมาพร้อมหน้ากากสีดำนะคะ แกะโควิด แกะช่วงโควิด มีหน้ากากสีดำออกมาด้วย
COVID safe's coming up, mate.
หืม
COVID safe.
โควิด safe เยอะอ่า
You know what, we made a mistake here. We shouldn't have recorded all the dear ones. Now we can't tell him what the average is. Doesn't matter, they're already sold. Another twenty grand five.
Not Auction Plus.
ค่ะ ตอนนี้ก็มีเอเจนต์มาดูแล้วนะคะ ก็คือเขามาดูแล้วก็มาแยกแยกแกะออกเป็นกลุ่มๆว่าตัวเล็กตัวใหญ่รุ่นกลางอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะมานับจำนวนแกะ แล้วเขาจะเป็นคนเลือกเองว่าเขาอยากให้แกะตัวไหนอยู่กลุ่มไหนก็คือเราก็ให้เขาเป็นคนจัดการเลยคือเอเจนต์มาดูนะคะ แล้วก็จะเอาลง auction auction ก็คือตลาดเก่งมากนับเร็วมาก ชิวดูการนับของของเอเจนต์นะคะ เก่งมากเลยค่ะ ดูนับได้ไงสมาธิดีมาก ดูแกะกลุ่มใหญ่ๆเขานับได้ยังไง นี่นับไม่เคยได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็แยก ถ้าแยกแกะออกเป็นกลุ่มๆ แล้วก็รอให้ลงตลาดประมูล เดี๋ยวถ้าวันไหนมีรถมารับน้องแกะก็จะทำคลิปให้ดูนะคะ ว่าเราเอาแกะขึ้นรถกันยังไง เดินทางกันยังไง ฝากทุกคนช่วยติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย จะได้ทำคลิปต่อไป แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ Good morning Ramsey สวัสดีค่ะ วันนี้มาหาพ่อพันธุ์อีกแล้วพ่อพันธุ์ They scare of me or scare of you? Come on. เขากลัวนะคะ วิ่งหนีละ โอเค เขากลับมา พ่อพันธุ์ช่วงนี้ต้องให้อาอาหารเขาบ่อยหน่อย เพราะว่าใกล้ถึงช่วงหน้า joining joining ก็คือหน้าผสมพันธุ์นะคะ เดือนกุมภาอีกไม่กี่อาทิตย์ก็จะได้ต้องผสมพันธุ์แล้ว ดูสาวๆค่ะ เห็นนะ สาวๆอยู่อีกอีกไอ้ที่หนึ่งนะคะ มันตรงนั้นมันมีรั้วกั้นเขาเข้ามาไม่ได้เขาก็มองดู มองดูพ่อแกะกินอาหาร ฝั่งนู้นคือแม่แม่แกะนะคะ ดูน่าสงสาร
ค่ะ วันนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
อันนี้คือพ่อพันธุ์ พ่อแกะครับผม
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
กินอย่างอร่อยอร่อย ดูค่ะ เดี๋ยวมา